สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
มันไปโดนที่อะไรไม่รู้
ฮะ
กูจะพิมพ์ว่าบอกว่าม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 า แล้วมันไปโดนอะไรไม่รู้กูไม่สนใจขอแค่ว่า
น่ะ
มาวะ เกิดอะไรขึ้น
มึงต้องสนใจสิเวลาการพิมพ์ไหนเยี่ยมึงต้องดู ที่อย่างนี้เขาว่า
ยาวเลย
ตลอด
ยาวเลยมึง
ช่างมันเถอะ ไม่ได้ของทุกอย่างมันต้องมีแบบ นี่
เอาดิ
คืออะไรว่าเพื่อนตายของ
สั่งสอน
KBT 6คืออะไรวะ
อะไรมึง อะไรมึงอะ อะไร KBT อะไรมึง
คืออะไร KBT 66อะไรของมึงตี้มึงเหรอ
แล้วไงอะ
ตี้กระจอกอะลง
คำพูดเยอะไอ้สัส
666ลงตรงไหนอะ
ก็มาดิครับ
ลงตรงไหนอะ KBT 666อะ
โหลมาจริง
น้ำบินน้ำบิน
ไม่ลงไม่ลงดิ ไม่ลงไม่ได้ละเอียด
ลงดิลงดิ
ไอ้สัตว์ขายใครขายลอตเตอรี่วะ
ลงดิ
อ้าว เฮ้ยเอ้ยกล่องกูอ่ะมึงหากล่องกูให้เจอแล้วกันกล่องไม้อ่ะ
Okay.
ไอ้สัตว์ ไปกันหมดเลยดิ
พูดมาก
เอาดิเอาดิด่ามันด่ามัน
เฮ้ยมึงโดดดิมึงเล่นเกม
อะไรของมึงวะ ลิ้นเป็นส้นตีนอะไรพันกับฮะ ไอสัตว์พันกันจะด่าซะหน่อยไม่เอาดีกว่ามันหยาบคาย
Yes.
ท้าโพชิกิแต่ยังไม่โดดลงไปเลย
มึงห้าวจังวะ นักเลงเยอะเหลือเกิน ฮัลโหล สวัสดีทุกคนสวัสดี19คนดูด้วยครับ วันนี้มา stream ขำๆเล่นๆนะ เจอทักลักบอกได้นะครับ เอมิเลต ไม่ดื้อหน้าตาดี เรียบร้อยพูดน้อยและน่ารัก
Nope.
จ๊ะเอ๋ โอ้โหไม่มีบ้านอื่นจะขึ้นแล้วเหรอ วู้ฮู้เมียงกระบาหน้าไม้มาแล้ว
เห็นมันอยู่ข้างหน้ากูตัวนึงอ่ะ เอาแม่งมา
เอาดิ
เนี่ย
ไหนวะ
มันอยู่บ้านเนี่ย
Enemies ahead!
เฮ้ยยิงปะเนี่ย
จริงจริงจริง แต่เป็นบอท
โอ้ย
บอทหรือคน
คนดิ
แล้วเพื่อนมันนะ ยูฮ
ไปไหนนะ
ู เออเลื่อนรถไปที
กูข้ามฝั่งแล้วป่ะ
กลัว เฮ้ย
มันไปไหนวะ
โอ้ยโอ้ยแม่แม่ แม่ เฮ้ย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วปาน ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
Enemies ahead!
เอ้ยมึงมีเอ้ยเออเออเออไอ้ควายไงเป็นไง เงาเหรออ้ามเงาเหรอไอ้หนู เอา เออเป็นไงล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลงมานอนจับท้องดิหนู ไปไปไปตึกไปโอ้โหแทนที่จะไปให้กูดึงเอง แทนกูไปแล้วเอ้ยมึงหลบกูดิกูออกไปได้นี่ ออก กูไปแล้ว ยาปานมานี่เร็วมียาสองอัน เออ <laughs> ยาวกูบอกแล้วเพื่อนกูโหด
Yes.
ไม่น่าวันนี้กูเล่นแบบอื่นๆเดินแบบโง่ๆอ่ะ
ไอ้สัตว์เลยเดินไม่
บอทอะเก่ง เก่งอยู่กับบอทอะ เฮ้ยบอทกูบอทกู
เดี๋ยว
บอทกูบอทกู
ปาน
ไม่เอาเลย
เฮ้ยบอดกูไอ้ปานเอ็ม โอ้
ไม่ให้
ยเอ็ม
โอ้โหขอมั่งดิ
โอ้
ชาติที่แล้วมึงก็แย่งกูยิงหมดเลยนะ
ย
Yes.
ชาติที่แล้ว
เออ
แต่คำว่าชาติที่แล้ว
โอ้ย รวยแล้ววะ ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอ้าว
เฮ้ยมีเก็บเสียงอันนี้วะเอาปะ
อ้าวไมเคิลแจ็คสันนั้นรู้จักปะ ปล่อยมา ปล่อยมา แม่งเอ้ยรู้จักจ่าสิบเอก ปืนลั่นปะวะเดี๋ยวกูยิงแม่งถล่มห้างแม่งเลย เต็มยังพี่เอ็มอ้าวแล้วทำไม อยู่ดีแม่งถามกูเต็มเปล่าไอ้สัตว์เอาไงวะ
ไม่เต็ม
ทำไมไม่อ่านวะอ่านแล้วจ้าอ่านแล้ว บอกตึกด้วยคิดถึง แม่งกูจะไม่อ่านซะหน่อยไอ้ประโยคเนี้ยกูไม่ชอบ
Yes.
ตึก มีคนบอกว่าคิดถึงมึงอะ แต่กูไม่ชอบ ไป เบนจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เหอะไอ้บอกเป็นอย่างดอกไอ้เก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกสำนี้
เฮ้ยยังไม่มีของกินเลย นะ
เออ
เออดูไอ้
ไปเลยมึงขับเลย และน้ำไม่มีกินด้วยป้านั่นแหละ ชวนอ่านเม้น ไม่ได้เผาบ้านพี่ตึกนะ เออเผาบ้านพี่ตึกไปเลยเผาไปเลย
อะไรวะ
ไอ้ตึกบอกเผาไปเลยกูเช่าเขาอยู่ <laughs> เหี้ย
เอาเลยเช่าอยู่
เออ เอาแล้วมึงไปหายิงคนอ่ะปานกูไม่เคยฟาร์มมึงก็รู้กูฟาร์มกับคนอย่างเดียว
กูไม่ได้ขับ
เอา
ไว้ตึกมึงขับ
วนอีกสองรอบจะได้ขึ้นเมน ไป น้ำบ้านเรามีนะตึก ไม่ค่อยจะอ่อย เฮ้ยจะคุยกับไอ้ตึกก็ไปคุยส่วนตัวไป สวัสดี31ผู้ชมนะครับ62ลูกตา ที่เป็นกุ้งยิง เกาะแดง
ไหนโมอิงกิที่บอกว่าจะลงโพอิงกิกันไหมเหรออยู่ไหนหมดวะ
ๆเออ เหงาว่ะ เหงาเหงาอยากเผาบ้านตึกแต่แม่งเช่าเขาอยู่ไอ้เหี้ยแล้วไป
ไม่เห็นมีคนลงสักคนเลย
นู่นเลยมึงตามลายเครื่องบินไปเลย
Okay.
แต่ปางขับดี ไอ้เหี้ยไม่มีน้ำเติม
กากว่ะลองกาก อุ้ย airdrop ตกนอกวงบ้ามาก เสียสมดุลเลยมึงขับเบาๆหน่อยหารถขวาขวามีรถเปล่าดูดิ ฟ้องพ่อฟ้องดิ แม่งชอบด่าที่พ่อแม่งชอบแม่งชอบล้อพ่อ
รถ
ฟ้องพ่อแม่ง ไหนพ่อด่ามัน ถ้ากูฟ้องพ่อกูไม่เท่าไหร่เจอกูฟ้องแม่กูนะมึงโดนแม่กูด่าแน่ไม่ใช่จะแต่มึงนะกูด้วย กูก็โดนด่าด้วย
กูก็โดนด้วย
<laughs> กูก็โดนด้วย
กูก็โดนด้วย
โดนกันหมดทั้งแก๊งไง
โดนกันหมดอะ ไอ้ตามมาไอ้ปานด้วยไอ้ยอดไม้
เฮ้ย
จัด
ใครเห็นก็ว่าตาย
ดีนะกูแขวนหลวงปู่เข็ม
ดูปางเขาขับรถ
ลูกน้องตรงเงี้ยไปเนี่ย เอ้ยไอ้นี่มัน มันติดตามดีจริงว่ะ เฮ้ยหิวของ
เอดับ
หมดเลย
กูยอมเสียเลือด
กูได้แต่ของเหลือไอ้เหี้ย
กูยอมเสียเลือดแต่ไม่
ขอยาขอยา ขอยา
ยอมเสียเลือดแต่ไม่ยอมเสียของ
กูไม่เคยขออะไรเลยกูขอยาขอแค่เนี้ย กูขอแค่ยาน้ำยาน้ำ กูขอแค่ยาน้ำ
กูยอมเสียเลือดแต่ไม่ยอมเสียของ
ขวดเดียวขอขวดเดียว ขอยาน้ำขวดเดียวกูไม่เอาอะไรแล้วไอ้เหี้ยก็ไม่ได้ด้วย
โอ้ยมีเดี๋ยวพาไปฟาร์มให้
ไม่มี
ไปไปไป
กูบอกแล้วกูยอมเสียเลือดแต่ไม่ยอมเสียของ
มึงไปหาคนที่กูไม่ไหวแล้วเนี่ย กากสุดปีโหกากสุดปี เอาเฮ้ย ไป โอ้หาน้ำเหมือนก็ได้
จะหาน้ำก่อน ไม่มีน้ำเลยว่ะ
นู่นน่ะในทะเลอ่ะเดี๋ยวกูพาลง
หยิบตรงอยู่ในบ้านกูนะ
ไม่เอาไปขึ้นรถเถอะ เร็ว
I got supplies.
เฮ้ยกูเหมือนกูได้ยินเสียงคนมาเมื่อกี้เนี่ย
มี M4 นะไม่เอาเหรอ
เฮ้ยเอาดิ
เหมือนว่ากูจะทิ้งท้ายไปแล้ว ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ทำ YouTube พอฟังเสียงเท่านั้นแหละรู้เลย มีคนจำเสียงพี่ได้หลายคนแล้ว
ในน้ำแข็ง
เขาบอกไอสัตว์มึงปืนลั่นปะเนี่ยโอ้โหเฮียแล้วทำไมต้อง
มีคนเดียว
ยศกูก่อนชื่อกูด้วยวะ
เจ็บนะคนเดียว
เรียกกูปืนลั่นก็ได้ไม่ต้องไอสัตว์ไม่ต้องมาก่อน แม่งหลอกด่ากูชัดๆ
มีใครเอาคุณสี่แบ็คดำเปล่า
เอาดิ เอาคูณสี่
เดี๋ยวว่าจะทำ MV เพลงลง YouTube เหมือนกัน นี่ บอกไว้เป็นไหนๆ เพราะว่าพี่มันหล่อหน้าตาเหมือนพวกดาราเกาหลี
Nope.
นี่เทคนิคการขับรถนะผม มันต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายร้อยปีถ้าจะมาขับติ๊กแท็กแบบนี้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยยาก
เฮ้ย airdrop ตกแล้ว ตรงโพชิ
ความชำนาญเลยต้อง
โอ้บ้าเลย
ฝั่งตรงข้าม
คอน
เฮ้ยมึงใส่ลูกกระสุนสักทีเหอะ
ฝั่งตรงข้ามคอนนะ
โอ้โห ยิงอยู่ได้แก๊ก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  เดี๋ยว กูไล่เก็บ airdrop ขนาดนี้กูยังไม่เจอใครเลยเนี่ย ตี้มันต้องเป็นตี้แข็งแล้วที่แบบเก็บ airdrop นะ แต่แม่งไม่มีว่ะ
เฮ้ยกระตุกด้วยเอ็ม
เน็ตละเน็ตมึงนั่นแหละ
ถูกแล้วกระตุกแล้วทุกคน
กูไม่ยอมเสียเลือดแล้วนะเพราะกูไม่มียาเดี๋ยวกูค่อยๆจอด
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วก็เหลือเศษให้กูแล้วกัน
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเก็บได้ดอกไม้เปล่า
เฮ้ยอย่าหิวของ โอ้ยเหี้ยถึงก่อนคนแรก
ไปมา
เอาแล้ว
เอ้ยตึกมาดิคูณสี่อ่ะ
กี้ป๊อกไอ้กี้ป๊อกมา
ตึกมาดิคูณสี่อ่ะนะ
ไอ้ มา
เดี๋ยวนะ ได้ของเล่นแล้ว มาแล้วมาแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ กูก็เจ็บ อุ้ยเฮ้ยเอ้ย แต่เลือดกูมันไม่เต็มมันเจ็บหนักแล้ว เอ้ยขวาขวาตึกอย่าเพิ่งดึง อุ้ยโป
เฮ้ย
โป